ในการเสี่ยงดวง เดี๋ยวมาดูซิว่า เลขพ่อหมอหยิ่นกับพ่อหมอวอจะเป็นอย่างไร พ่อปู่หยิ่นสวัสดีครับ พ่อปู่วอสวัสดีครับ คุณต้องใบ้เลขคนละสองเลข
ครับ
เรียงลำดับให้ดี เพราะเราไม่เล่นโต๊ะอยู่แล้ว เราซื้อบนดิน
ผมว่าตอนนี้ผมมองเห็น มองเห็นแล้ว
มองเห็นเลยเหรอ
เริ่มมองเห็น
พ่อปู่ศักดิ์สิทธิ์มาก พ่อปู่ศักดิ์สิทธิ์มาก
อ่ะจริงอ่ะจริงผมฝัน
ถามจริง ฝันว่า งูรัด
เกี่ยวกับงู
หรอ
เกี่ยวกับงูเนี่ยคือเลขอะไร
ไอ้งูตัวเมื่อกี้มันอะ
งูตัวหางกระดิ่งเลยครับงูหางกระดิ่งอะไรนะ
งูที่รัดคืองูหางกระดิ่งเมื่อกี้นะ
ครับ ปึ๊บเพราะว่าเมื่อวานไงเมื่อวานอ่านสคริปต์อันนี้มาก็เลยแบบดูกิจกรรม
จ้ะ
มีบันไดเกมงูอะไรอย่างเงี้ย
คุณฝันเลยเหรอ
ใช่ผมก็เลยเก็บไปฝันงู
ฝันว่าอะไร
ก็ฝันว่างู
แค่นั้น
แค่นั้นเลย
อ้าวดี
งู
เพราะฉะนั้นมันคือเลขอะไร
สนุก เลขอะไร
งูคือเลขอะไร อะไรนะ9เหรอ8เหรอ
สำนักคนละสำนักเหรอ
7เหรอ เธอมาสำนักไหนกันเอ่ย
เอ้ยแปดงูแบบอย่างนี้
อ๋อ เป็นการเลี้ยวแบบ infinity ไง
เลี้ยว ใช่ไหมครับผมเลือกเลขแปด
8 8กับอะไรครับ
แปดกับอะไรครับอีกตัวหนึ่ง
เอาผมเอาเลข
คุณคนละสองเลข
เอาคนละสองเลขเหรอ
คนละสองเลข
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 คนละสองของคุณเอา8กับอะไร
แปดแปด
8 8เลิศ8 8
แปดแปด
ไม่ได้มาพร้อมกลิ่นนะ
แปดสาม
ถ้ามาพร้อมกลิ่นมันแปดแปด
ครับ
อันนี้8 8หยิ่นครับ
แปด
ผมเอาเลข4
4กับอะไรครับ
8
4 8 4 8 กับ 8 8 นี่คือเลขจากพ่อปู่หยิ่นพ่อปู่วอขอให้ทุกคนโชคดี
วันนี้ 8นำโชคนะวันนี้8นำโชค
โอเค mission สำเร็จ